พลังของครอบครัว <laughs> วู้ฮู้ นายอยู่แนวหน้าแล้วเพื่อน ไฮเวย์นี่ต้องเป็นของฉัน เฮ้ย เฮ้ย รถแม่งเอ้ย โอ้โห นี่มันชอบเป็นอย่างเงี้ยแหละ เฮ้ย ถ้าใครยังอาละวาดไม่มากพอแล้วก็ ก็เข้ามา โอ้โห แม่งกำลังตรงมาดีๆ กูอยู่ที่โลเลย รถแม่งตัดหน้าทีเดียว Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม carx Street เวอร์ชั่นคอมพิวเตอร์นะทุกผู้ชมนะบอกเลยว่าภาพสวยจัดๆแต่คนดูตอนนี้นะครับ อันนี้พี่กำลังเล่นอยู่เลยนะฮะน้องๆวู้ฮู้ภาพโคตรสวยคนดูว่า นี่อันนี้พี่ก็เล่นบนเวอร์ชันคอมพิวเตอร์คือเล่นบนเวอร์ชัน stream นะทุกผู้ชมนะ อืบอกเลยว่าภาพโคตรดีโคตรตึงโคตรอันตรายคนดูนะฮะ นี่บอกเลยว่าภาพนี่ปรับสุดนะคนดูภาพนี่ปรับสุดจัดๆเลยแหละโอ้โหโคตรสวยคนดูดูดิ เอาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ยแรงจัดแรงจัด
StreetNet is buzzing. There's someone nearby.
มาดิมาดิอุ้ยภาพดีโคตรอะ คนดู
Oh, check out that local racer. Looks like he's drifting.
เฮ้อ
I think he wants to join us.
เอาดิเอาดิเว้ยข้างหน้ามีรถมา หูหูไอ้นี่โชว์
Hey Alice, it's me, Max.
drift โชว์ drift โชว์ซุป
Didn't recognize me?
โชว์ drift ครับโชว์ ซุปครับนี่
Just finished building a new car and took it out for a spin.
เนี่ย เอาดิเอาดิน้องอย่านะครับน้อง เดี๋ยวร้องนะจ๊ะ
Come on, join me, but be careful on those mountain turns.
นี่กด spacebar เป็น drift นะ เฮ้ยควบคุมง่ายกว่าบนเอ่อมือถืออีกนะ
They can
เนี่ยคนดู
Max is a good friend of mine. Try to keep up with him.
เอ อใช้ได้ใช้ได้โอ้ยอย่างกับ Need for Speed Need for Speed Unbound Need for Speed Most Wanted สวย
I absolutely love these mountain roads.
โว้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  โว้ สวยครับพี
There's no place like this anywhere else.
่ อันนี้เรา อยู่บน เชิงเขานี่
Come on, Alice, keep up.
มาคนดูตัวเกมมันห้าร้อยห้าสิบเก้าบาทนะเอ๊ะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับคนดูนะถ้าไม่รวมแบบซื้อแบบรถเสริมอะไรนะท่านผู้ชมนะผมไม่รู้ว่าเวอร์ชันนี้มัน sync กันกับบนมือถือไหมนะแต่ผมคิดว่าน่าจะเล่นแข่งกันได้กับพวกมือถือนะ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึงสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ครับท่านผู้ชมนะคิดว่านะคิดว่า แต่บอกเลยว่าภาพนี่กินขาดนะครับเพราะว่าคอมนี่ภาพนี่มันจัดเต็มนะครับตัวเกมนี่ออกมาเกือบออกออกมาปีกว่าๆแล้วนะท่านผู้ชมนะ เออกว่าจะออกเวอร์ชันคอมก็เนี่ยสองพันยี่สิบสี่เกือบปลายปีนะท่านผู้ชมเออเอาดิ นี่มี cutscene ให้ดูนะ
That was an epic ride. We've got to do this again.
โคทรีโหภาพสวยจริง skip เลยครับคนดูผมไม่ดูนะ
Whoa, watch
นี่มันให้แข่งนะครับในตัดกดติดอะไรในตัดวะ เออเออเสียงแบบโคตรได้คนดูแต่ภาพสวยภาพโคตรสวย ให้เทียบกับพวกมือถือนี่คนละเรื่องกันเลยนะ แต่ในมือถือนี่ก็ถือว่าทำได้ขนาดนั้นก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับอันนี้บนคอมนะท่านผู้ชมนะเออต้องเข้าใจกันนะครับ <laughs> เอ
Do you want to feel the power of my car?
อกดในตัดกดอะไรวะ
It's equipped with N two O. Try pushing it to the max.
เอ้ ยเอ้ย เอาเว้ยเอาเว้ย กดชิปซ้ายนี่ไงชิปซ้ายในตัดโอ้โหโคตรแรง เออเริ่มเห็นภาพเป็นอุโมงค์
Take right at the junction.
แรงจัดเออวู้ฮู้ โกตรึงนี่คัตซินโนตรึง นี่เลือกรถนะฮะท่านผู้ชมนะผมคิดว่าน่าจะไม่
Jimmy started his
sync กับมือถือแล้วแหละอันนี้นะอ่าอันนี้ เอช ซี หกนะน่าจะเป็น
Jimmy started
Civic นะเอ้ ไม่ใช่
Jimmy started his career with this one.
น่าจะเป็นอะไรนะเออเออ Civic Civic ถูกแล้วใช่ไหม อันนี้ เอ็น เอ็กซ์
The cutest car in the whole county.
อันนี้เป็นน่าจะเป็นนิสสันนะ
You can use it for circuits and drift.
ผมจำชื่อไม่ได้ อันนี้เป็นดัตสันนะท่านผู้ชมนะเอาคันไหนดี
Jimmy didn't use it much for
มันต้องกระบะซิ่งหรือเปล่าคนดู
Jimmy didn't use it much.
เฮ้ยกระบะซิ่งแม่ง
Jimmy didn't use it much for racing.
speed สูงสุดสองร้อย
Mostly carried parts in it.
สอง ร้อยกว่าเลยเหรอวะเฮ้ย
Its engine.
แรงเกิน ขับเคลื่อนล้อไหน front wheel drive นี่ขับเคลื่อนล้อหน้านะ
Jimmy started his
rear wheel drive ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ rear wheel drive ขับ เคลื่อนล้อหลังโอเคเอา
Jimmy didn't use it much.
front ดีกว่านะผม เอาเน้นเอา
Jimmy started his career with this one.
แบบ แวดแวดหน่อย
Good choice.
มาเลยเพี้ยน นี่ fast lane เอาว่าเอาว่าโอ้ยมีรอยกระจกแตกดา ของมันขังของมันขังนี่ ช่วงนี้วัยรุ่นกำลังฮิตนะครับ เคยี่สิบ
Awesome.
เค ยี่เค
Now you've got something to race with.
ยี่สิบสี่
Look at the house behind us.
มาไม่ต้องพูดครับมาแข่งกันเลยดีกว่าน้อง โอ้ภาพโคตรสวยคนดู สวยเกิน เอาล่ะไปเลยคนดูที่นี่มันให้เราขับไปตรงนู้นนะครับจุดนู้นจุดนู้น เย้ นี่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 โอ้ภาพสวยจริง frame rate ผมผมปรับให้มันล็อกไปแค่ร้อยสี่สิบสี่นะ เออ ในตัดครับ เย้ ถึงจาดดิฟหน่อยสวยโอ้โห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  เอาเด้เอาเด้ นี่ไปแข่งกับ quest แรกแน่นอนเลยนะนี่อย่างงี้ Come on baby Enter ครับ ว้าวโอ้โห ชอบจัดชอบจัดนี่มี cutscene ก่อนแข่งด้วยโอ้ย อันนี้มันรถแต่งอันนั้นแต่งเฮ้ยน่ารักแท้ มาเลยครับน้องเอ้ยอันนี้ฮะ cutscene นะผมจะดู cutscene เฉยเปิด เอฟ พี เอส ได้ด้วยนะตอนนี้ เอฟ พี เอส อยู่มุมบนขวามือนะผมแบบเปิด run ไว้นะฮะท่านผู้ชมนะ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกอยู่นะที่ผมยอมซื้อบนคอมเลยนะเนี่ยคนดูเพื่อให้มันได้เล่นด้วยนะครับ แต่ผมว่าไม่น่า sync กับมือถือนะ <laughs> น่าจะแยกกันมาถ้ามัน sync กันน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคนดู เอาเว้ยเออ โอ้แต่ภาพสวยมากนี่แหละมันต้องการอย่างนี้แต่ผมว่าไม่นานเนี่ยเขาก็ optimize มาเพิ่มนะครับ กินสเปคพอตัวนะเกมนี้ อือติดในตัดนี่ไม่ค่อยอยากจะพุ่งนะกด shift ค้างนะเป็นการติดในตัดนะ เอาเว้ยไล่หน่อยเลยเว้ยเฮ้ย ว้าวแต่บอร์ดเกมนี้นี่ขึ้นชื่อเรื่องความกวนตีนนะท่านผู้ชมนะ เออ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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมันมันพยายามจะปาดเรานะคนดูนะ เอาดิ เอาดิเอาดิมาดิ โอ้ยเส้นนี้ผมวิ่งบ่อยคนดู ไล่หน่อยไล่หน่อยนี่ในตัดค้างครับสวย หนึ่งจุดแปด เฮ้ยเฮ้ยเปิดไฟกระพริบทำไมวะ ทางตรงพี่บอกเลยว่ากิน อย่า ปูดพลังของครอบครัว
Killing it out there.
วู้ฮู้
You're halfway there.
นายอยู่แนวหน้าแล้วเพื่อน ไฮเวย์ที่ต้องเป็นของฉัน เฮ้ยเฮ้ยรถแม่งเอ้ยโอ้โหนี่มันชอบเป็นอย่างเงี้ยแหละ เฮ้ยถ้าใครยังอาละวาดไม่มากพอแล้วก็ก็เข้ามา โอ้โหแม่งกำลังตรงมาดีๆกูอยู่ที่โลเลย รถแม่งตัดหน้าทีเดียว จบเลยเกมวัดแต่เฮก เราเราเริ่มใหม่ได้ไหมวะ อ๋อนี่เป็นอ๋อ multiplayer นี่เป็น phone นะเป็นมือถือนะ อ๋อนี่ไง retry ได้นี่ retry นี่มา รถมันชอบมันตัดหน้านะคนดูผมแล้วเบื่อเบื่อด้วยเกม เกมนี้แหละขึ้นชื่อเรื่องแบบเอารถมันตัดหน้าเรา <laughs> จี เอ็ม มันกวนตีนนะคน พัฒนาเกมเนี่ย
Don't worry about it. The rookies will get you.
สวยสวย
Go, go for it. I believe in your victory.
หยอในตัดครับสวยคือตึง หลบไปครับน้องหลบไปครับน้องรถแรงจะวิ่งครับ carx Street โนตรึงครับน้อง เย่เย่ วัตโรวัตโรวัตโรวัตตราปูจับสิปอปูนับสีรักปูติงันแนะไออาอืเดนี่ เกียร์สี่ครับกี่ speed วะ เกียร์สี่ก็ร้อยห้าสิบกว่าแล้ว ผมไม่รู้ว่ารถผมมันมีกี่เกียร์นะ
You're killing it out there. Stay in the lead.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันชอบเอาแบบรถยนต์มาแบบปาดหน้าเราต้องระวังไอ้เนี่ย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  กูเหลือเชื่อเลยต้องรอหลบดีๆนะครับ คันนี้มีสี่เกียร์เหรอวะคนดู
You're halfway there. You
อ๋อห้าเกียร์โอเคก็จะสับเกียร์ห้านะ ใจแทบขาด นี่รอดูรอดูเดี๋ยวแม่งเอารถมาปาดเอ้ยไม่ปาดไว้รถตรงนี้ รอตัวรอตัวไป <coughs> ต้องระวังให้ดีนะคนดู เหมือนมันจะปาดแต่มันก็ไม่เอามาปาด เออในตัดครับ ชะลอหน่อยชะลอหน่อยตรงนี้ เย้ มันเป็นขวาขวากว้างขวากว้าง สวย
Around the corner.
ระดับตรึง เส้นชัยต้องเป็นของพี่ถ้าคิดว่ายังเอาละวาดไม่มากพอแล้วก็ก็เข้ามา บ้ากะวู้ฮู เย้ เส้นชัยแบบ no ตรึง no อันตรายคือพรีเองนะครับน้องหนึ่งนาทีสามสิบสามวิสวยวิ่งกับสี่โลนี้ขับโปรเคส เรียบร้อยฮะ บอกเลย level up ครับรัวๆตึงตรึงตึงตรึง โว้ได้เงินมา สี่พัน นะครับโอ้ยกราฟิกสวยอยู่นะ เหมือน Need for Speed Unbound เลยนะนี่กราฟิกนี่ yeah น
Congrats on your win, man.
ี่ congratulations man
Now you've earned your
มาทีนี้มันให้เราไปไหน เราสามารถเล่น multiplayer ได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ นี่นี่น่าจะเป็นผู้เล่นคนอื่นนะครับเนี่ยที่มันจอดอยู่เนี่ยชัวร์เลย อ่ามีโทรศัพท์เข้าครับ enter ก่อน
Hey, rookie racer.
ดู map ดิคน
This is Roxy Foxy from the Wild Juniors Club.
ดู เรากดไม่ได้เรา ยังกดไม่ได้
Jimmy was right about you. Since I lost a bet with him, you can now enter my racing
รอ ก่อนรอก่อนรอมัน เอ็น วีซี มันพูดก่อน
Try to realize yourself in my club, and who knows,
เช โดอุ้ยแต่ภาพสวยนะนี่ผมพูดเลยนะครับ
maybe you might just join the ranks of the elite.
ใช้ได้ใช้ได้ เอาว่ะเอาว่ะกด M ดูดิแผนที่ เชโดนี่นี่คือแผนที่ที่เราแบบ เล่นกันอยู่ประจำประจำนะท่านผู้ชมนะโอ้โหนี่ car delivery โอ้มีหมดอะไอพวกนี้น่าจะเป็นคนว่ะเนี่ยขาวๆเนี่ย ขาวๆเนี่ยนี่ Sunset มันยังไม่เอาเข้ามานี่ว่ะ Sunset Speedway นี่ กด เอฟ หนึ่ง น่าจะเป็นเปิดโหมดนะโหมดแบบออนไลน์หรือว่าเข้ารหัสเฮ้ยเข้ารหัสได้หรือเปล่าวะ sign in ดูดิ Sign in อ๋อนี่อ๋อ on เป็นเซิร์ฟเอเชียอะไรอย่างงี้นะ เออเว้ย BIGCOKE Channel โนตรึงว่ะ Create Room อ๋อ Create Room อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหม เหมือนเล่นบนมือถือแหละ แต่ผมอยากให้มัน sync ได้อะ sync กับรหัสได้อะ เออ แต่ผมไม่เล่นไม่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 ไปเล่นออนไลน์นะครับผมดูผม sign out ก่อน โอเค ดูดิ ใส่รหัสได้ไหมวะเนี่ย นี่ไง อันนี้คือแบบ อ๋อ มีระบบระบบมือถือเข้ามานะ ผมว่าไม่นานมือถือน่าจะอัปเกรดเป็นระบบมือถือแบบนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ เออ แต่แบบอยากให้มันเข้ารหัสได้ว่ะ ดูดิ โอเค เออนะอันอันอัน
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็ นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Edge Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop LINE at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
อันนี้ต่อจอยได้นะคนดูมันมีมันมีระบบจอยมานะครับ ปรับได้สูงสุดแบบ Unlimited เนี่ยสามร้อยหกสิบ เอฟ พี เอส ได้นะ แต่ผมปรับแบบร้อยสี่สิบสี่พอละไม่ได้ใช้เยอะนะครับ Full screen นะครับ โอเค อ่าดูดิระบบมีอะไรอีกไหมวะ เนี่ยมัน sync กับอ่า stream เราไปที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะอ่าเราลองไปดูก่อนนะครับว่าเราจะไปแข่งตรงไหนได้บ้างนะ quest หนึ่งคลาสหนึ่งเนี่ย union เนี่ย เอาดิ enter grid ต้องปลดยังไงวะเนี่ย อ๋อต้องดูคลาสรถหรอเราของเราเท่าไหร่ร้อยยี่สิบห้าอ๋อมันจะมีคลาสรถเหมือนมือถือเหมือนเหมือนคอมแน่เอ้ยเหมือนมือถือแน่อันนี้หนึ่งสามห้าร้อยสี่สิบเรตติ้งแสดงว่าเราต้องไปแต่งรถกันก่อนนะเพราะฉะนั้นผมจะไปแข่ง เก็บสักหน่อยอันนี้หนึ่งติดหนึ่งในสิบหรอได้เงินเท่าไหร่วะ เอาดิเอาดิ อ่าเอานี้ละกันสปอร์ต เอาดิ อันไหนกดเข้าไปไงอ๋อกด F Fast Travel ร้อยสี่สิบมา ไปแข่งอีกรอบดิ ตอนนั้นตอนนั้นตอนเนี้ยเนี่ยตอนนั้นตอนนั้นตอนเนี้ยเนี่ยตอนตอนนั้นตอนเนี้ยเนี่ยตอนนั้นตอนนั้นตอนเนี้ยเนี่ยตอนนั้นตอนนั้นตอนมา สวยลุย นี่แข่งแบบเซียนๆนะคนดูอันนี้เราแข่งทำเวลานี่ เอาเว้ยเอาเว้ยอือติดในตัดครับในตัดทางโค้งอ่ะตึงจัด สวยสวยสวยโอ้โหโอ้โหอย่างน้อยก็อย่างน้อยก็คุมดีกว่ามือถืออยู่ไหมเนี่ย แต่เสียงแม่งเอามาเหมือนมือถือจัดเลยอะ อย่า เงินเงินเงิน ดิบหน่อยสวย Take it easy วู้ฮู้ ไปเลยเว้ย เออตอน ตอนนั้นตอนนั้นตอนเนี่ยเนี่ยตอนนั้นตอนนั้นตอนเนี่ยเนี่ยตอนนั้นตอนนั้นตอน เฮ้ย โอ้ยเวอร์ชันมือถือเวอร์ชันคอมนี่ใช้ได้อยู่นะโว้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 เออ ได้อยู่ได้อยู่ยังซิงได้อยู่ห้ามชนเกินสามครั้งนะมันบอกว่าคอนอ่า condition นะห้ามเสียหายเกินสามครั้ง เปิด traction control ยังไงวะ กดติ๊กเอาเหรออ๋อกดติ๊กเอา traction off ลอง traction on ดิ เปิดไฟลงไฟหน้าได้ด้วยนะนี่คนดู ล้อมันจะได้ไม่สะบัดไงคนดู traction on เย้ นี่ต้องเปิด traction on สักหน่อย นี่เข้าโค้งเนียนๆ แต่ความเร็วไม่ค่อยสูงมากนะท่านผู้ชมนะ ตัดกำลังลง แต่ถ้าเป็นวัยรุ่นรถซิ่งมันต้องปิด traction เว้ย ล้อมันจะได้ฟรี โอ้โห เออ เออได้อยู่ได้อยู่คนดู ในตัดครับ อือหือ ชนไปแล้วสองนะครับอีกรอบหนึ่งนะ เราชนนี่ถือว่าแบบ แพ้เลย วนวน ยิบหน่อยยิบหน่อยสวย วู้ฮู้ ตอนนะตอนนะตอนเย่เย่ตอนนะตอนนะตอนเย่เย่ตอนนะตอนนะตอนเย่เย่ โอ้โคตรลากรอบอ่ะ โอ้ เยี่ย หน่อยเว้ยหน่อยเว้ย ว้าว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  วู้ฮู้ ก็ได้อยู่ ตอนนะตอนนะตอนเย่เย่ตอนนะตอนนะตอนเย่เย่ตอนนะตอนนะตอนเย่เย่ ไปหน่อยไปหน่อย ตุกูล ไอ้ตัดได้ไหม ฟีดวู้ฮู้ อันตรายจัด มาเว้ยมาเว้ยไปเท่าไหร่เนาะรอบนี้โอ้โหวิ่งสามนาทีได้หรอวะ <laughs> เรตติ้งเราเรตติ้งหกอะคนดู อือ ถ้ามันเล่นบนคอมนี่ผมต้องไล่เก็บใหม่หมดเลยนี่ มือมือถือนี่เราอุตส่าห์ซื้อรถไปตั้งเยอะตั้งแยะ ยูฮูเรียบร้อยครับเรตติ้งหก เฮ้ยได้เท่าไหร่เนาะเรตติ้งหก reward ถ้าใจร้ายเกินได้หลักร้อยโอเคสามพันเฮ้ยได้อยู่ อ่า very good ไปดูไปดูระบบ โอ้ยมีระบบกลางคืนอะไรพวกนี้นะไปดูระบบอ่าซ่อมรถดิคนดู เอ่อไหนแล้วระบบซ่อมรถนะ มันมีอู่ไหมวะคนดูนะ <laughs> อู่อยู่ไหนวะ ไหนซูมดูได้นะครับนี่ซูมดูได้ อู่แต่งรถอยู่ไหนเว้ยสไตล์สไตล์ shop ไหนแล้วอู่แต่งรถล่ะนี่ไงไม่ใช่นี่ car showroom เอาเฮ้ยอ๋อนี่ไงนี่รูปซ่อมนี่ไงรูปรูปซ่อมเนี่ยซ่อมเนี่ย อ๋ออยู่ใกล้เรามีไหมวะเนี่ยมันไม่วางจุดเหมือนมือถือเลยอ่ะ เอ่อดูก่อนดิ sunset นี่น่าจะเอามาทีหลังแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหแม่ง warp หกร้อยเลยกูจะรู้ว่าเลยกด F นะครับ เอาเด้เด้ very good ครับเข้าเข้าศูนย์ศูนย์ซ่อมบำรุง <laughs> นี่โอ้โหโคตรตึง อันนี้รู้อยู่แล้วพื้นฐานการเล่นนะครับ ในรถเรานะครับ ให้อัปเกรดได้ด้วยวะเฮ้ย สวยสวย suspension อย่างแรกผมจะโม โมอะไรดีโมเครื่องก่อนแล้วกันนะ นี่ torque เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่าอ่าเอาในส่วนของ อันนี้ อี ซี ยู Turbo ลง Turbo ดีไหมวะคนดู อี ซี ยู อ๋อ Turbo ดีกว่านะน่าจะแบบรูทปาร์ตหน่อยอันนี้อ๋อ unlock เวลแปดโอเค อย่างงี้ซื้อไม่ได้กูสปอร์ต หกพันเก้าเว้ยอันนี้ เพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่วะ ได้อยู่เนี่ยเนี่ย ถือว่าได้วิ่ง แรงม้าเพิ่มขึ้นมาเก้าเลยเหรอ โอเค ความเร็วขึ้นมาหกกิโลเมตร อุ้ย แต่อันนี้เนี่ยดีขึ้นกว่าเดิมอยู่นี่ อ่าอ่าเอาเอาดิอันนี้ สวย buy install เรียบร้อยครับ ดูดิ อันนี้ camshaft โอ้ใส่ของดีอยู่แล้ว modify อันนี้หัวฉีด โอเค แล้วก็ใส่อ่าในส่วนของระบบ อ่า suspension นะ ช่วงล่างช่วงล่างนี่ปีกนกปีกนกคนดู โหลดได้ไหมนี่ โหลดต่ำตรงไหนวะ คนดู wheels อันนี้ล้อนะครับ โซนไหนวะโอ้โหเมนูไม่ไม่เหมือนกันเลยอ่ะ Suppress อ๋อ Suppress อัปเกรดตรงนี้ได้นี่มานี่ไงนี่ไงนี่โหลด อ๋อ เราต้องซื้อพวกสปงสปริงอะไรพวกนี้ก่อนนะท่านผู้ชมนะถึงจะอัปเกรดมันได้นะ อ่า very good boy นี่โอ้ลูกมงลูกหมากเว้ย โชคนี่ไงโชคเอาหน่อยเอาหน่อยโชคดีๆไปเลยพี่หมื่นห้าครับ ไหวล่ำเลยดิ อัปเกรดดิ ไหนโหลดต่ำได้อ้าว ไหนโหลดตรงไหนล่ะนี่นี่ นี่หรือเปล่าเออโอ้ยไม่ใช่นี่ยาง body ไหมหรือยังไงโหลดต่ำดูดิ ไม่มีวะเฮ้ยตรงนี้ ไหนมันบอกปรับได้วะ นี่ไง front arms นี่นี่นี่เออนี่นี่ฝั่งขวานี่ฝั่งขวานี่มาโถ่ลืมดู อันนี้ fast pump rebound อ๋อปรับความนุ่มแข็งนะท่านผู้ชมนะ สปริงนะต้องเราต้องอัปเกรดสปริงนี่ว่าคนดูเดี๋ยวดูก่อนดิ สปริงสปริง นี่มันล็อกอยู่มันมีเลเวลมันนะท่านผู้ชมนะระบบเลเวลโอ้เงินสองหมื่นกูไปหมดละ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ขอยางอะลงยางหน่อยได้ยางจะได้ไม่ดิ้น ยาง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 นี่เลย racing สิบไหม elite ที่บอกโอ้ของดีไปเลยคนดูอย่างนั้นอ่ะ โอ้ยางแม่งใหญ่จัด ยางหน้าใหญ่เกินไปก็ไม่ดีนะ แต่มันบวกนี่อยู่ ยางหน้าเอายางหน้านี่แล้วกัน สวยยางหลังล่ะ ยางหลังคือกันนี่เอาให้ใหญ่ สวยวู้ฮู้ ยางรอยังตรึงดูดิดูดิ เติมลมยางหน่อยดิบาร์นี่เติมกี่บาร์นี่ ยางอ่อนมันจะเป็นไงวะคนดู เอาแค่นี้นะยางเดิมเลยนะคนดูนะ body ดูดิ body รถ นี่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 ปรับได้ fuel tanks น้ำมันบวกสิบลิตรเหรอ มันลดอะไรลงไปวะน่ะ มันแค่บวกระยะนะท่านผู้ชมนะระยะการวิ่งเนี่ยเห็นไหม ไม่เอานะครับอันนี้มันบวกน้ำน้ำหนักเพิ่มนะผมไม่เล่นดีกว่า front ตรงนี้ downforce นี่ไงดึงรถได้ดี รอมันอัปเกรดก่อนละกันนะพวกนั้นอะ เฮ้ย แค่นี้ก็แรงแล้วพี่โอ้โหเว้ยดูดิ ท่อเนี่ย engine block โอเคท่อเราท่อเราใส่ของดีอยู่นะสีเหลืองนะของดีนะนี่คนดู เนี่ยมันจะมีเราปลดเลเวลมันได้อยู่ แต่แค่นี้ก็พอแค่นี้ก็แรงแล้วนี่รอ turbo block engine block นี่เห็นไหม อ่าอันนี้ฝาสูบ สองพันแปดเฮ้ยได้อยู่นะนี่บวกมาสองม้า ใส่ไปก่อนคนดูอันเนี้ย สวยอัพให้หมด สวย เทอร์โบยังใส่ไม่ได้นะเหลือเทอร์โบเดียวใส่ไม่ได้ อ่าอันนี้ camshaft เราปรับได้นี่ว่าเฮ้ยอัปเกรดรอบนะใช่ไหม camshaft นี่นิวตันเมตรนี่ torque เพิ่มนะนี่โอ้เอาเลยดิเก้าพันโอ้โหหมดตูดกู <laughs> เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยแรงแรงบอกเลยดูดิดูใหม่ดิโอเค มา ห้าเกียร์พอเว้ยคนดูปีศาจห้าเกียร์ เอาหน่อยเอาหน่อยต้องลองไปลองไปอัดดูดิ แรงจัดแรงจัด ได้อยู่พอได้อยู่โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม carx Street นะท่านผู้ชมนะเออเป็น carx Street เวอร์ชันคอมพิวเตอร์ PC เนาะวิธีการลงอยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้แล้วกันเนาะสำหรับวันนี้พี่โคตรก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง LINE Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย